ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะๆและนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบปะกับผม นัดละอ่อนสายเพาะ Fishing ครับช่วงนี้ก็ ห่างหายกันเมินนะครับบอกว่าได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าผมก็ ติดธุระสำคัญอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็ คิดถึงนะ แต่ก็บรรยากาศที่ผมเคยตกปลาเนาะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาจอมเบสเราก็จะมาสำรวจดูหมายครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ โควิดระบาดครับรอบ2ละก็ เห็นนะ ได้กล่าวได้ถามมาก็บอกว่า หมายในที่เปิดจอมห้องนะครับเนาะที่บ่อเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้มา แนะนำสถานที่ หรือว่าโมงจอมเบสนะครับ แถวน้ำปิง ตั้งแต่ ใต้สะพานปางงิ้วมาถึง ฝายน้ำโท้งนะครับ ฝายน้ำโท้งก็คือ ฝายน้ำโจ้แหละลงมาตังลุ่มนะครับเนาะ วันนี้เราก็มากันที่หมายแรกนะครับก็จะ พามารับชม ก็เดี๋ยวผมจะลงพิกัดไว้แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ว่าในมันที่ไหนแล้วก็เข้าออกตรงไหนนะครับเนาะโอเคไปดูหมายแรกครับผมกำลังมาถึง โอเคนะครับหมายแรกครับผม ตังลงเดี๋ยวเราจะปิกออกไปนะครับ นะครับผมหมายแรกจะมีก้างมีนานาเปิ้ลได้เพียวหมดละก็ ใครจะมาจอม ก็ถ้ามี หมายที่เป็นเปิ้ลมีเจ้าของเนาะผมก็ ขออภัยตัวเองนะครับ บางเตื้อเปิ้ลก็ว่ามาจอมได้เลยผมก็บอกว่าใครเพียวเนาะ ก็ ถ้า เปิ้ลบอกว่าก็จอมได้เลยนะครับอันนี้เป็น ตางบน น้ำโท้งนะครับฝ่ายกั้นน้ำบ้านน้ำโท้งน้ำโจ้นะครับ เนาะ อันนี้ผมก็เคยมาตกเลยครับเป็นน่าจะเป็นอยู่ EP ที่2ครับผม เนาะอันนี้ก็ตี้งามครับผมเงียบสงบครับน้ำบัดไหลครับ ตรงนี้นะ ถ้าเป็นไม้นะท่านใดที่ผมลุกล้ำมาเนาะผม ก็ขออภัยตัวเนอร์ผมก็ขอ แค่มาแชร์พิกัดจุดจอมเบ็ดขึ้นนะที่เปิ้นอยาก จะลงเบ็ดธรรมชาตินะครับเนาะที่บอกว่าจะไปจอมที่ไหนดี ก็ มาที่นี่ได้ครับผม ผมก็ว่าหมายธรรมชาติ มันน่าจะเป็นของใครแล้วครับเป็นของส่วนรวมเนาะ ก็แบ่งๆกันตกแบ่งๆกันถ้าไม่หากินก็คงบอกว่ากันนะครับเนาะโอเค ที่งานครับมีที่เบลอครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะลู่กันจอมเนาะ นี่ครับเยอะแยะ นะครับผมมีก้างมีอย่างใครจะเพี้ยวใครจะทำมาเองก็ตามสะดวกครับผม ไม่มีใครถูกใครผิดครับ ถ้ามีเจ้าของหมายแล้วก็ ถ้าเปิดมาก็แบ่งๆกันถามเปิดก็ได้ครับ ถ้าเปิดมือจอมก็ ทำหมายเองก็ได้ เนาะโอเคครับผมอันนี้หมายแรก ดูนะครับหมายแรกเนาะ น้ำเงียบๆครับ เรามีฝูงปลาขึ้นเป็น จุดเป็นจุดนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราออกไปตามที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะ ว่ามันจะมี เข้ามาตรงใดเดี๋ยวผมอธิบายให้เนาะอันนี้ทางเดินลงมานะครับก็ สามารถเอามอเตอร์ไซค์ลงมาได้อยู่เนาะแต่รถยนต์น่าจะไม่ได้ นะครับผมเดี๋ยวเราจะออกทางนี้ครับที่เราเข้ามาเนาะอันนี้เป็นของทางนะครับรถยนต์สามารถเข้ามาได้นะครับ เพราะว่ามันจะแคบเนาะ ประมาณ2 เมตร 2 เมตรน้อยๆครับเนาะ นะครับ จากเนี่ย แคบครับผม เรามาดูทางออกกันนะครับเนาะไปเลย นะครับผมจุดที่สังเกตได้ครับจะมี เป็นอาคารที่เปิดอะไรสร้างแล้วแต่มันล้างมาแล้ว ล้างมันเก่าแล้วครับมันมีใครละ นี่นะครับป้ายนะครับ ซอย8นะครับซอย8บ้านสันกลางนะครับหมู่7เนาะ นะครับดูง่ายๆก็จะมีบ้านงามๆนะครับใหญ่ๆอยู่เนี่ย เนาะ โอเคนี่ก็เป็นถนนเส้นหลักที่ลุกตังป่างิ้วมานะครับ ฝั่งตะวันออกนะ ถ้าลองไว้เนี่ยจะไปทาง หางดง สับปะตองไปทางลำพูนนะครับ แต่ถ้า เลี้ยวซ้ายนะ ก็จะไปทาง วัดป่างิ้วนะครับสะพานใหม่ท่าอีนะ หรือว่าสะพานท่าใหม่อีเนาะ โอเค นี่นะครับผม มันก็จะไปเนาะ นะครับทางเข้าจะมีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเลย สังเกตตรงนี้ให้ดีครับ จะมีบ้านที่เพิ่นก็ยังแปลงเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มีบ้านที่งามๆอยู่นะครับ ไป โอเคนะครับผม หมายที่2นะครับ ก็จะ เลยจากหมายแรกขึ้นมาทางทิศ เหนือนะครับเนาะ ไปอยู่ซ้ายมือนะครับ จะเป็นลาน อันนี้ก็สามารถจอดรถยนต์ได้นะครับผมเนาะใครเอารถยนต์มาก็ที่นี่ก็บ่ค่อยจะมีที่จอดสักเท่าใดนะ เพราะว่ามันเป็นตลิ่งเนาะ ข้ามหัวไปเลย นะครับ อันนี้ก็ นี่จะเป็นหน้าดินเนาะทางรูปนี้ก็มี ใครจะเล่นชิงหลิวก็ได้ครับผมตรงนี้นะ มันมีที่ลงที่อยู่นะครับ ตรงนี้ผมก็บอกว่าที่ไหนนะ แต่มันอยู่ในเขตนั่นแหละ น้ำปิงเนี่ย จะมีตังลงนะเพื่อให้อย่างมาจอมแบบเนี้ยก็มีครับเนาะ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นหมายที่2นะครับ อยู่ ใต้ๆกับ ฟาร์มเลี้ยงปลานะ กระชังปลาครับ อันนี้ก็จะไปยาวนะครับ มียาวเลยเนาะ สามารถนั่งได้ครับ เดี๋ยวเราเดินรับชมกันไป โอเคนะครับ อันนี้ก็ มีทางที่จะน่าจะจอมได้เนาะ ก็น่าจะเลือกลงได้นะครับผม ส่วนมากที่นี่จะเหมาะกับหน้าดินนะครับ ที่หมายนี้อาจจะเหมาะกับหน้าดินนะครับเนาะ หน้าดินช่วงนี้ก็ไม่ต้องใจอย่างนะครับ ไส้เดือนอย่างเดียว ใจไส้เดือนนะครับ เบิร์กที่สุดครับช่วงนี้ ปลาจังขึ้นก็พี่
จ้อง
บ่ขึ้นเลยกะ
ถ้าเห็นก็ยิง
อ๋อ นี่ก็มีนะแนะเปิ้ลมาเอวส่อง sniper ดูครับ ปลาหลีมไก่มันขึ้นอ่ะ
ฮะ
ปลาหลีมไก่
ป่านิน
เขาจะมาจอมตรงนี้ก่อนลุง
จ้อมมันติด คือไม่เป็นไอ้ ตะแกรงลวดเนี่ย
อ๋อตะเกียงเนี่ยที่เขาใส่หินบะพานะกะ
เก็บไว้เว้ย เก็บจ้าไปได้
ไอ้กอง
มันมีเกิ่งเกือบเกิ่งน้ำเกิ่งพุ่นแบบนี้
อ๋อมันกองเนาะ อ๋อตามปุ้นหมอมีนะครับเนาะ
มีเพิกนี้แหละ
ตามปุ้นจะมามีตะแกรงนะครับตรงนี้จะมี
ดอกติดนี่ดอกติดลวด
อ๋อเนี่ยกะดอกของลุงเนี่ย
ดึงมาขึ้นหมด
โอเคนะครับโซนใกล้ๆนี่นะครับจะเป็นตะแกรง ขอบคุณครับลุง <laughs> โซนใกล้ๆนะครับอาจจะเป็นตะแกรงเนาะลุงเพิ่นบอกว่าอาจจะเป็นตะแกรง ตะแกรงนะครับ เนี่ย ตะแกรงที่เปิ้นใส่ไปหินมาพากันตะลิง นะครับเนาะ ถ้านาๆที่ไหนจะมานะครับก็ ผมแนะนำให้ตีไปไกลๆนะครับเนาะไปให้มันเลยเนี่ยพูดเลยแล้วก็เวลาเก็บอ่ะ เก็บไวๆอันตะขอมาอย่ากองใส่ตะแกรงนะครับเนาะ นี่ก็นาๆเปิ้ลก็เลยมาจอม นี่นะเปิ้ลก็ยังเรามาจะลงเบสนะครับผม <laughs> อันนี้มันมีตะแกรงกะ ลุงว่ามีตะแกรงกะ
มีอ่ะพื้นมีอ่ะ
ละลายพวกมันมีอะกะ
มันมีไปที่ตรงเนี้ย
อ๋อเกิงน้ำไหมนะครับเนาะ โอเคครับผมขอบคุณครับ <laughs> นะที่เปิ้ลมาตกตามนี้เปิ้ลหูครับว่ามันที่ไหนมันมี ตะแกรงมีอย่างเนาะ โอเค ที่นี่ก็สรุปได้ครับผม ก็หน้าดินเหมาะสำหรับตกหน้าดินนะครับตีไกลๆ ตีไปแนวพุ่นเลย เกือบชิดฝั่งเลยนะครับคือมันเลยเกินกลางนี่ไปเนาะเกินกลางแม่น้ำไป เพราะว่าตรงใกล้ๆตะฝั่งนะครับมันจะเป็นตะแกรง โอเคอันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปกันหมายที่3ต่อนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่หน้าหมายที่3นะครับก็จะเลยจากหมายที่2มาเนาะก็ขับรถมาขึ้นมาทางทิศเหนือนะครับก็ ดูทางซ้ายมือนะครับมันจะเป็นลานกีฬาเก่าๆนะครับเนาะ โอเค เป็นลานกีฬานะครับโล่งๆเลยก็สามารถเอารถยนต์มาจอดนี้ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มปลานะ เป็นเลี้ยงปลาครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วนทางเข้านะครับก็นะที่เคยมาก็น่าจะฮู้ตีละ ก็เดินตามมาครับ อันนี้ผมกับโมหูนะว่าเปิ้นขึ้นจอมก่อนนะ <laughs> แต่เมื่อก่อนผมมาเปิ้นขึ้นจอมอยู่ บรรยากาศร่มรื่นครับ ก็น่าจะจอมได้ครับปกตินะ อ๋อ ผมว่าจอมได้แน่นอนครับมีกลางเบ็ดรอแล้ว โอเค นะครับบริเวณที่จะจอมนะ มันก็มีป่าอ้อครับเนี่ย อันนี้ที่เป็นกระชังเลี้ยงปลาเพื่อนนะ ผมว่าก็มีโอกาสที่จะลุ้น ที่มีตัวปลานะครับเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าปลามันมากินอาหารไฮเกรดเนาะ ที่เปิ้ลเลี้ยงปลาแหละ เนาะก็มีที่ครับเยอะแยะ ใครอยากมาพักผ่อนจอมเบ็ดนอนพักผ่อนก็ได้ครับร่มรื่นเนาะที่นี่ หมายนี้ งามครับผม เนาะ นะครับผม ที่อยู่ก็สบายสบายครับเย็นมีลม เหมาะกับที่จะเอาครอบครัวมานั่งเพักผ่อนนะครับช่วงอากาศเย็นๆเนาะ โอเค นี่ก็น่าจะเป็นแฮวก้านอีกนะเปิ้ลนะสักอย่างนะ ตรงนี้ก็จะเป็น กระชังปลานะครับ ใครชอบที่ไหนก็ลองแวะมาแอวดูนะครับเนาะ อันนี้ผมคิดว่านี่ก็ เหมาะเหมือนกันครับ งามดี ไปเดี๋ยวเราไปกับหมายต่อไปแล้วครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นหมายที่4นะครับ ก็เราก็จะขับเลยมาจากหมายที่3เนาะ นะครับจะมีศาลา เป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับด้านขวาก็เป็นวัดเนาะ อันนี้เขาก็แวะเข้ามานี่ ที่นี่ก็ มีหมายแน่ๆมันมาเยอะแยะแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปแอวทักทายกัน สักน้อยหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผม ครับเป็นไงบ้างครับผม <laughs> กินห้องก่อน <laughs> นี่ก็แน่ๆเปิ้นแม่กันเยอะแล้วครับผมเนาะที่นี่ก็เยอะแยะ <coughs> มาชมสถานที่กันนะครับผม อันนี้ก็ มีที่เยอะแยะนะครับสำหรับที่จะจอมเนาะ ยาวเลยนะ ยาวไปถึงเหนือพุ่นครับ เดี๋ยวเดินมาพอนะครับผม ตรงนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นที่ซุดเนาะ ซุดของไม้นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ นี้ผมจะมารีวิวแค่ฝั่ง ตะวันออกของน้ำปิงกันนะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะไปแห่งฝั่งหนึ่งครับฝั่งตะวันนะลอดลงไปหน่อย จะมีอยู่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปรอกัน ไม้ต่อไปครับ โอเคครับผมมาต่อครับ ไม้ที่อายังแล้วก็ผมว่าลืมเมื่อกี้อู้กับนานาเขาเนาะ <laughs> โอเคอันนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาทางเหนือนะก็จะมีหมายเยอะแยะครับน้ำปิงที่ลงได้เนาะ ที่มันโล่งๆนะอันนี้จะเป็นอยู่หน้าบ้าน ไม่ใช่หน้าบ้านหน้าวัดตำนักไม่ใช่โรงเรียนวัดตำนักนะครับ นี่ครับผม อันนี้ ผมแนะนำว่าเหมาะกับหน้าดินครับผมเนาะตกหน้าดินเพราะว่า ตีเนินมันจะสูงครับ อันนี้ก็มีกลางของน้าๆเปิ้ลมาให้มาจอมปกติครับ เดี๋ยวเราเดินไปเอียตรงเหนือปุ้นนะครับเนาะยาวเลยอันนี้ยาวสามารถตกได้ทุกตีครับยาวมาเลย อันนี้จะเป็น EP ที่1นะครับที่ผมเคยมาตกเนาะ EP แรกเลยผมจำได้อยู่ ที่ผมใช้กระบอกไม้อ่ะเป็นที่วางเบสเนาะ โอเคไป โอเคมาครับผมเรามารับชมกันต่อนะอันนี้หมายณหมายที่ EP ที่1ผมจอมนะ นี่ก็มีนะครับ เปิ้ลก็มีน้าๆที่เปิ้ลมาเพียวเนาะ เพียวหมายเพียวอย่างก็สามารถลงจอมได้ ครับ ถ้าเจ้าถิ่นเปิ้ลมาเจ้าของหมายเปิ้ลมาก็ ถ้าเปิ้ลมาจอมก็แล้วไปนะครับ ถ้าเปิ้ลจะจอมจะอย่างก็ ย้ายตีก็ได้ครับผมเนาะก็ลองคุยกันดีๆนะครับเนาะแน่ๆนักตกปลาเปิ้ลใจดีกันทั้งนั้นครับ ไปมารับชมกันต่อนะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ที่หมายนี้ก็สามารถเอารถยนต์มาจอดได้ครับเนาะ แอบไว้ข้างทางก็ได้นะครับ ก็มีพื้นที่จอดอยู่นะ นี่ครับ ครับผมอันนี้ก็ มันจะเป็นต่อแง่ต่ออย่างน่าจะเป็นคนที่นี่หรือว่าเทศบาลนะครับเปิดมาตัดเนาะ โอเค นี่ครับเปิดก็มาตัด ผมว่าน่าจะเป็นกิ่ง พืชพันธุ์อย่างเปิ้ลสักอย่างเนี่ย โอเค นะครับก็ อันนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นที่เดิมที่ผมเคยจอมนะ ที่นี่เลย บรรยากาศเก่าๆ ผมว่าตัวเนี้ยมีตัวปลาแน่นอนครับ ปลาหน้าหนาว อาจจะกินยากหน่อย แต่ถ้าได้กินมาแล้วก็ม่วนครับผม เน้นไส้เดือน ผมว่านะไส้เดือนบ้านจะดีมากครับ ผมว่าไส้เดือนบ้านจะ ดีกว่าไส้เดือนที่ซื้อนะผมในส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมจะเป็นไส้เดือนบ้านครับจะขุดมาจอม นะครับ ก็น่าจะเป็น หน้าดิน ครับผม เพราะว่าตะลิงมันสูงเนาะ ก็นะท่านไหน ถ้ามี สวิงก็แนะนำเอามาตัวนะครับเผื่อมันได้ปลาใหญ่เนาะผมก็ รับรองนะ เดี๋ยวเราจะไปปูนเห็ม EP หนึ่งนะฝั่งปูนนะ ทางฝั่งปูนจะเยอะๆหน่อยเนาะแต่ฝั่งนี้ก็บอกว่ามีที่ลงนะก็มีแถวๆแบบนี้ครับ โอเคไปต่อไป ไม้ต่อไปครับไม้ที่เอ็มฮูก็จำได้ละ อูนักโบนักลืมไปหมดครับ <laughs> มา ครับผม ก็มาดูหมายต่อไปนะครับเนาะ อันนี้ก็เขาขับรถมาลำพูนนะครับเลยมานี่หนึ่งนะก็อาจจะมาเจอ กับร้านขายของชำนะครับที่มีหูตะมวยอยู่เนี่ย หูปั้นเนาะ ลงมาดูครับ ละโอเคนะ มาที่นี่ก็เหมาะนะครับสามารถเล่นชิงหลิวได้ตัว นะ ตรงเนี้ย เล่นชิงหลิวเองได้ตัวนะครับอันนี้ก็อยู่ใต้หัว ปลางิ้วเนี่ยที่ผมชอบมาทำคลิปเนาะ นะครับผม สามารถลงได้ครับทางซ้ายก็ลงได้เนาะ นี่ก็ลงได้ แล้วแต่นะจะลงไหนครับก็ มีเนี่ย มี นาแนะเพื่อนมาตีชะโด ตียาปลอมอยู่ โอเคอันนี้ก็เป็นไม้ หัวไม้ตั้งแต่เนาะก็เดี๋ยวไปเรียงเอานะครับ ไปนี่ก็ บรรยากาศไม้นะครับผม น่าจะมีโฮมตอนช่วงเช้านะครับเนาะช่วงเช้าก็จะมีโฮมอยู่ ครับ นี่ มีตัวปลาออกนะครับพออีกหนวดปลาดุกนี่ นะ โอเค โอเคนะครับผม มาต่อมาสุดท้ายครับวันนี้ผมจะจบที่หมายนี้นะหน้าวัดปางงิ้วครับผม อยู่ที่ฝั่งสะพานปางงิ้วเนาะ อันนี้ ฝั่งตะวันออกนะครับผม ฝั่งตะวันออกนะครับ เพราะว่าปกติอ่ะผมไปจอมปุ้น แห่งฝั่งหนึ่งอ่ะ ตรงนี้ผมซื้อว่าน้ำมันจะตื้นนะครับฝั่งเนี้ย แต่หมู่พวกปลาซิกอ่ะปลาซิกกับปลาหมู่ปลากระสูบอ่ะ มันชอบมาอยู่ตามเนี้ยครับ เนี่ยเขาจะมาตีเหยื่อปลอมกันเนี่ย ได้เหมือนกันครับเนาะ ผมว่าเนี่ยมันจะตื้น ฝั่งนี้นะ แน่นอนเขาเป็นหน้าดินครับผมตรงเนี้ย อันนี้มีตีเยอะแยะครับตกนะ ไปถึงหลุมวะน่ะเดี๋ยวผมจะพาไปพอเนาะ ไป นี่ครับผมสำหรับ นะที่เอารถยนต์มานะ มันมีตังลงรถยนต์ครับถ้าหมูฮูเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ผมกำหนึ่ง มาแนะนำตังลงรถยนต์ผมกำหนึ่งครับ วิ่ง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  ผมว่าเอารถยนต์มาครับสะดวกรถเครื่องก็ได้ลงมาได้เลย ตีเยอะแยะครับ โอ้ที่นี่งามครับ นี่นะ แต่มันจะเป็นหาดมันจะหาดอะ มันจะตื้นแล้วก็ไปหาลึกเนาะ หลิวผมว่าเล่นมาได้ครับตรงเนี้ย ตรงนี้จะเล่นหลิวมาได้นะครับ จะเป็นหน้าดินนะครับ ส่วนตรงนี้นะ ผมว่าแนะนำคือเป็นหน้าดินหมดเลยครับเล่นตะกร้อหน้าดินหมดเลย เนาะ นะครับผม ที่นี่เหมาะครับสามารถตั้งแคมป์ได้เลยเนี่ย ใครมานอนตั้งแคมป์ก็มาเสี่ยงดวงก็ได้เนาะ ไปทางใต้ต่อครับผม แล้วผมก็ยังมาเอารถเครื่องลงมาเนี่ยเข้าใจเหมือนกัน <laughs> ก็เตียวแม่ แตงลงรถเปิดก็มีฮือ ครับผมนั่นนะเปิ้ล ตีชะโดอยู่ ตีเหยื่อปลอมอะกระสู้ <coughs> นี่นะครับ นี่ อันนี้กับหมอครับนี่เนี่ย นี่ยังลงเลย เนี่ย ผมว่าเพื่อนน่าจะเกลียดทำอย่างสักอย่างนะ หรือว่าจะขุดลอกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เนี่ย จะเหมาะกับหน้าดีหมดเลยครับจะผมว่าหลิวนี่บ่ได้เลย น้ำมันตื้นครับ น้ำมันไก่ด้วยกว่าจะไปลึกเนาะ โอเคนะคุณเอาปลาตะกี้นะครับ แล้วก็เอาเรือมา เอาขออภัยนะครับกล้องผมไม่ชัดเนาะกล้องโทรศัพท์รุ่นเก่าละ โอเคที่สุดครับตรงนี้สะพานปางงิ้ว ครับผมอันนี้ก็เป็นทางลงครับของรถยนต์เนาะ ทางขึ้นลง ก็ลอดพื้นสะพานนะครับมานะครับจะมีเนินนี้ นี่ครับตะกี้เราอยู่ปุ้นนะครับ มันก็ต้องลอดพื้นสะพานเนี่ยมา ตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางลงนะ ทางลง เอารถลงมานะครับนี่ นะไม่เคยเอารถลงมาเนี่ย แล้วผมส่วนทางลงนะ เราจะมาเจอวงเวียนเนี่ย วงเวียนใต้สะพานเนาะ อันนี้ก็จะ มาจากทางวัด ท่าไม้อีนะครับจะลงเบี่ยงซ้ายลงมาเนาะจะมาขึ้นสะพานนะครับ เพราะสะพานจะมีนี่จะมีสะพานน้อย พอลอดตรงสะพานน้อยครับ แล้วหัวสะพานน่ะมันจะมีทางลงนะครับผมเนาะ ลงไปเลยตามนะครับ ลงไปเรื่อยๆครับก็ สบายมากครับผม เนาะ ครับโอเคครับตอนนี้ก็ ผมก็ได้ ไปดูหน้าหมายตกปลานะครับแถวๆแม่น้ำปิงเนาะฝั่งตะวันออกนะครับตั้งแต่สะพานป่างิ้วถึง หมายสะพานน้ำทงนะครับที่ เป็นฝายน้ำทงนะที่ฝายกั้นน้ำครับ ก็วันนี้ก็ มีหมายให้นะได้รับชมได้รับเลือกที่ไปตกปลานะครับก็มีด้วยกันประมาณ7หมายนะครับเนาะ โอเคก็ นะก็เลือกตกได้เลยครับเนาะวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับผมก็มาแค่แนะนำหมายจอมเบ็ดแม่น้ำปิงฮื้อนะที่กำลัง มองหา หมาย ธรรมชาตินะครับก็สามารถเลือกดูเลือกลองตกได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม